มาต่ออีกหนึ่งความห่วงใยเรื่องของอหิวาตกโรคพี่ต้นเมื่อวานนี้เราคุยกันว่า
ใช
WHO ใช่ไหมประกาศให้เป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่เลย
่
แล้วบ้านเราเนี่ยก่อนหน้านี้
ก็มี
ใช่ไหมที่มีข่าวในพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากืเนาะนะคะ
อ ม คือพอมีข่าวตรงนั้นเนี่ย
อืม
ประจวบกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ทาง WHO เขาประกาศมา
ค่ะ อ่า
คนที่ทราบข่าว คนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆ หวั่นวิตก
อาจจะ ถูกต้องกังวลกัน
นะคะฉะนั้นเนี่ย ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ
ทางนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขก็เลยออกมาพูดถึงกรณีดังกล่าวนี้นะคะ
อืม
หลังจากที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่
ค่ะ
ระบุว่าการประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่ต่างจากการประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศ
อืม
นะคะ เช่นที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอะไรล่ะ มีโควิด -19 มีโรคฝีดาษลิงนะคะ
ใช่ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการประกาศให้อหิวาตกโรคเป็นภาวะฉุกเฉินครั้งใหญ่จะเป็นคนละนัยยะนะคะกับโรคโควิดที่เมื่อประกาศแล้วจะต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มงวดเลย
อืม
ทำให้เร็ว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แม้ว่าอหิวาตกโรคจะเป็นโรคที่ป้องกันได้ด้วยการกินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ แต่ว่าทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยระบุว่ามีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นแล้วเจอในหลายประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมาจากเดิมเนี่ยมีรายงานว่าเจอ 44 ประเทศในปี 65 ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็เลยสร้างความกังวล แต่ว่าทุกประเทศเนี่ยเขาก็ร่วมกันป้องกันนะคะ
อืม
ก็จะสามารถช่วยควบคุมการแพร่เชื้อได้ เพราะว่าอหิวาตกโรค ระบุชัดๆเลยว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่โรคใหม่ เป็นโรคที่พวกเรารู้จักกันมาอย่างดีตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ
อืม ใช่
ถือเป็นหนึ่งในโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังในประเทศไทยลำดับที่ 53 จากจำนวนโรคทั้งหมด 57 โรคนะคะ แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่โรคติดต่ออันตราย
ค่ะ
ที่มีอยู่ทั้งหมดคือ 13 โรคที่ระบุเอาไว้
อื
การป้องกันสามารถทำด้วยการรักษาสุขอนามัยค่ะ
ม ค่ะ
กินร้อน ช้อนกลาง หมั่นล้างมือ ก็ หรือว่าน้ำเนี่ยเขาเรียกอะไรให้เติมสารคลอรีน
ใช่ไหม
ฆ่าเชื้อโรคนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากว่า
อ๋อ
มีอาการที่มันผิดปกติ
ค่ะ
นะ อย่านิ่งนอนใจก็รีบไปพบคุณหมอเลยนะคะ
หาหมอเลย
ดังนั้นเนี่ยการที่องค์การอนามัยโลกออกมาประกาศเนี่ยก็คือจะบอกว่าเหมือนเป็นการสร้างความตระหนักมากกว่า ให้เราหันมาดูแลสุขภาพตัวเองในเรื่องนี้ส่วนอหิวาตกโรคในไทยที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ก็ยังเจออยู่ในพื้นที่เดียวนะ ยังไม่ได้ขยายวงไปตรงไหน
ค่ะ
ส่วนผู้ป่วยประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาแล้วนะคะซึ่งการที่มีการระบาดของโรคเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันชั่วคราวด้วยนะ
อืม ค่ะ
เหมือนกับว่าใครเป็นอ่ะเขาก็จะมีภูมิตรงนี้อยู่ในระดับหนึ่งแต่
อืมๆนะ
ก็ไม่ใช่ว่าพอว่าเป็นหายแล้วคิดว่าตัวเองมีภูมิก็จะแบบปล่อยปละนะ
ก็ยังคงปฏิบัติ
ก็ยังย้ำว่าดูแลสุขอนามัยให้ดีนั่นเองค่ะ
อ๋อ